โอ้โห สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดค่ะ สุดยอด ป๊าดติโธ่ บักโมบักแตง โอ้ย สุดยอดบ่คะ สุดมากค่ะ ตื่นเต้น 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 สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยแหน่ หมู่เจ้า ป๊าด พี่น้อง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย <laughs> เห็ดลักออกพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> เห็ดนางรมลักออก มา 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 สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเลยเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ฝนมันตกคัก เห็ดก็เลยลักออกพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝนตกคักคัก เกือบแม่นบ่ทันทาก นี่ ทากเล่นละเลงไปแล้วนี่ ไคอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ อันนี้ให้เพิ่นกินไป นี่นะ ฮอยเพิ่นกินไปเด้อนั่น นี่ สงสัยกินไปหลายแล้วพี่น้อง <laughs> ทากกินไปหลายเติบแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดนางรมลักออกนะจ๊ะ ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ มาจอบหลายเทื่อแล้ว ฟ้าวหลายเทื่อแล้วเที่ยวนี้ อ้าว แนมมาเพิ่นว่า อ้าว เห็ด นี่ อันนี้ก็เอาไว้เพิ่นกินซะ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องใหม่เด้อจ้ะเด้อ นี่ ขอนแรกแหกหมานของเฮาเนาะจ้ะเนาะ หมานอยู่เด้อล่ะ เห็ดก็ออกส่ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จะได้จังออกหน่อยคักแท้ แต่ว่าก็เลาะบ่ทันได้เบิดดอก พอดีมาพ้ออัน ดอกไม้กินได้เด้อพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหัวน้ำหวาน เก็บไปให้แฟนแพทก่อน บาลาลาวอยากเฮ็ด นี่จ้ะ เก็บ นี่ เอาไปเฮ็ดหัวดอกไม้ ไอ้หัวดอกไม้ โอ๊ย ไปเฮ็ดหัวน้ำหวาน จะว่าเว้าแนวใด <laughs> น้องเอ้ย นี่มีฮอยคนมาเก็บอยู่ เห็นบ่นี่ ฮอยคนมาเก็บจ้ะ เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดหัวน้ำหวานคือกัน เฮ็ดแช่ตู้เย็น อุ้ย นี่งามคักพี่น้องจ้ะ ดอกไม้กินได้เด้อจ้ะเด้อ กินได้ เก็บไปให้แฟนก่อน นี่จ้ะ งามอยู่ได้นี่ แต่ว่าลาวสิเฮ็ด ให้ได้เฮ็ด ให้เบิ่งได้บ่บุ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย งามคักจ้ะ ดอกไม้ มันเอิ้นฮึนละบอม นี่ เขาเจ้าไปเฮ็ดน้ำแซ่บๆเด้อจ้ะ หัวน้ำหวาน เอาไปเฮ็ดหัวน้ำหวาน เอ้ย กล้องข่อยไปทางใดน้อยเนาะ กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาที่เดิมเดี๋ยวนี้ นี่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปให้แฟนเด้อจ้ะเด้อ นี่ เก็บไปฝากแฟน เห็ดได้บ่หลายก็บ่เป็นหยัง โอ้ย กล้องก็ได้ ต้นบักใหญ่หนึ่งเด้พี่น้อง บ่แม่นต้นน้อยๆเด้อ ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ แต่ว่าแพทย์สิเอาไปส่ำนี่ เอาไปส่ำนี่ก่อนเนาะ เพราะว่าเผื่อเฮาพ้อเห็ดอะนะ เฮาสิได้เอาเห็ดใส่กะต่า <laughs> เผื่อไว้ซื่อๆพี่น้อง แต่มันสิออกน้อยออกหลาย แพทย์ก็บ่ฮู้คือกัน พามาจอบเบิ่งซื่อๆ จอบเบิ่งก็ได้อยู่ได้ล่ะเนาะ เพราะว่ามันออกบ่ทันได้คักดอกพี่น้อง ฝนมันตกมานำๆ แล้วก็แดดบ่ทันได้ออกคัก มันต้องฝนตกมาส่ำๆ จนว่าเชื้อเพิ่นบ่มเนาะ แล้วก็ แดดมาจั่งซี้นะ เพิ่นค่อยสิออกมาหลายๆ เห็นไหม เห็ดน่ะแหม เว้ย ดอกไม้งามสุดยอดเลยพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหัวน้ำหวาน นี่ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งผักบัดนี้ โอ้ย บ่แม่น ได้ทั้งดอกไม้ ได้ทั้งเห็ด โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากไห้คัก โอ้ย นี่ทากลาวกิน โอ้ย ปล่อยให้เห็ดเน่าได้จั่งใดมาดาม นี่ ดูถูก ฝนมันตกแล้วบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อพี่น้องจ๋า เห็ดนางรมลักออกจนว่าเฒ่าแหม โอ้ย ตาย ตายหาแล้ว มาดาม มาดาม มาดามเอ้ย MADAM HED เดี๋ยวได้จั่งปล่อยให้เห็ดเฒ่าบัดนี้ โอ้ย เฒ่าอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 เสียใจ เสียใจคักพี่น้องจ๋า เสียใจแฮง เห็ดเฒ่าถิ่มหนีจากมาดามแหม โอ้โห ข้าแต่ไปเลาะเบิ่งผัก บ่มาเลาะเบิ่งเห็ด ขอนนี่เป็นขอนที่ทุกขอนน่ะย่างเลาะเบิ่ง แต่ขอนนี่บ่เลาะ แปลกบ่พี่น้อง แปลกบ่ แต่ว่าบ่แม่นว่ามาเลาะเที่ยวมาเลาะเพิ่นบ่ออก บางทีเฮาบ่มาเลาะเพิ่นออก จ่มเด้บัดนี้จ่ม โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเว้าเป็นภาษาใดดี ข้อยเห็นเห็ดเฒ่า MADAM HED ปล่อยให้เห็ดเฒ่าได้จั่งใด โอ้ย เอาให้ทากลาวกินซะ พุ้นน่ะ ทากเพิ่นนอนเฝ้าอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ย มันเอาบ่ได้แล้วพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว เสียดายเนาะ นี่ได้หม้อแกงใหญ่พุ้นได๋นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย มาดามเอ้ย จะได้จั่งปล่อยให้เห็ดเฒ่า หม่องนี่เพิ่นเคยออก เพิ่นก็ออกอยู่เนาะ แต่ว่าบ่เที่ยวมาเบิ่งนะ ที่เวลาข้อยมาเบิ่งเจ้าบ่ออก นั่นละ ให้เจ้าเฒ่าเฝ้าขอนอยู่นี่แหละ เฮ้ย เสียดายคักพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดนางรมมันต้องกินอ่อนๆแบบนี้เด้อ นี่ ขอนแรกคือขอนแรกที่แพทได้นี่ มันต้องจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เฮ้ย ตัวนี้เฒ่าอยากเฒ่าคักแล้ว เนี่ย บ่เป็นหยัง ขอให้ได้เห็นก็ยังดีใจเนาะ โอ้ย พี่น้องขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องก็เตือนคัก ไปเบิ่งเห็ดแหน่เด้อ ไปเบิ่งเห็ดแหน่เด้อ ไปเบิ่งอยู่จ้า ไปเบิ่งอยู่จ้า เพิ่นว่า เบิ่งอยู่จ้าพี่น้องจ๋า แต่ดูไม่ครบขอนนะจ๊ะ ขอโทษขออภัย พามาเบิ่งเห็ดเฒ่า ด่ามาดามโลดเด้อพี่น้อง เผลอเลอได้เพิ่น ไปหาลุ้นกันต่อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ย แต่เห็นก็ดีใจแล้วเนาะ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ พี่น้องขา เต็มขอนพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง แจ๊คพอตแตกอีกแล้ว MADAM HED เห็ดนางรมเต็มขอนพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง เต็มขอนเลยจ้า เต็มขอนเลย นี่ เต็มขอนเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เต็มขอนเลย พุ้นน่ะ สุดไปฮอดพุ้นพ่อแม่พี่น้องจ๋า ว้าย ดีใจ ดีใจ เห็นบ่ มีลางสังหรณ์มา เพิ่นว่า มันได้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องจ๋า มา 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 เก็บเห็ดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวอวดก่อน เดี๋ยวค่อยพาเก็บนะจ๊ะ โอ้ย ดีใจ พี่น้องจ๋า ดีใจนำมาดามบ่ เห็นเห็ดเฒ่าแล้วมาเห็นเห็ด นี่ นี่ บ่ทันเฒ่า บ่ทันเฒ่า ใส่ได้ ใส่ได้จ้ะ ขอนนี่ นี่สุดยอดอีหลี พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ดู ดู ดูสิคะ คุณดูสิคะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้ามาเบิ่งเห็ดนางรมซอยกันเด้อ ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งซ้อ เบิ่งกอลาว เบิ่งน่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ อุ้ย ดีใจ ดีใจ เห็นบ่ แพทเว้าไว้แล้ว แพทว่ากะต่าสิบ่เก็บดอกไม้หลาย สิเอาใส่ไว้ถ้าใส่เห็ด เพิ่นว่า ปากลาวดีดีเด้อพี่น้องจ๋า ปากมาดาม เนี่ย เฒ่าถิ่มแล้วก็มี เบิ่ง มื้อนั้นมาเบิ่งอยู่ได้หม่องนี้ แต่มันบ่ทันขึ้น เพียพี่น้อง เบิ่ง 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 ป๊าด โอ้ย เกือบมันเฒ่าถิ่มเบิดเลยเนาะ พุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้นน่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ติโธ่ นี่ นี่ เบิ่ง โอ้โห สุดยอดอีหลี พ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดค่ะ สุดยอด ป๊าด ติโธ่ บักโม่บักแตง โอ้ย สุดยอดบ่คะ สุดยอดบ่คะ มา สิพาเก็บเลยเด้อบัดนี้เด้อ ป๊าด ติโธ่ นี่แหม อยู่เทิงๆ พี้อีกพี่น้อง เต็มขอนเลยจ้ะ นี่ มันเป็นจังใด มื้อนั้นก็มาเบิ่งอยู่ คือบ่มีท่าทางว่าสิออก ข่อยมาเบิ่งอยู่ได้นี่ มามื้อนี้แต่ว่าก็บ่ทันเฒ่าดอก เกือบเฒ่า แต่ขอนนั่นน่ะเฒ่าแล้ว ไม่เป็นไร เอาได้เหมือนเดิม พี่น้องเอ้ย มา มา มาเก็บเห็ดนางรมนำมาดาม ดีใจ ดีใจคักจ้ะ ดีใจแฮง โอ้ นั่น เหี่ย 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 โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ นี่ ไป ไป ค่อยๆ เก็บกันเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่กะต่ามา ว่าเห็ดหูหนูก็ออก เบิ่งติล่ะ เห็ดหูหนูเพิ่นได้ฝนเนาะ โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดจ้ะ สุดยอด นี่ ไป เอากะต่าไป โอ้ย จะเก็บทางนี้ไล่ไปติล่ะมาดาม ตัวนี้มันเละแล้วนี่ ทากกินจนเละ ป๊าด ดีใจคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง อันดอกน้อยๆ เพิ่นนะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เฮ้ย ตื่นเต้นพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นสุดยอดอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยแหน่ หมู่เจ้า ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ย สุดยอดแฮง อุ๊ย ตื่นเต้นพุ้นน่ะ อันเอาไว้ก่อน ช่อนี้บ่ทันเก็บ ลีลาก่อน <laughs> ลีลาไว้ก่อน สุดยอดอีหลี พ่อแม่พี่น้องจ๋า อือหือ แม่แตนลาวกลับบ้านเมืองไทยแล้วยังนี่ สิโทรให้ลูกลาวมาเอาเห็ด เพราะว่า อันอยากให้ลาวได้กิน เอฟซี อันที่ว่ามาเที่ยวเดนมาร์ก มาหาอัน นำหามาดามแหมพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวสิโทรบอกลูกเพิ่น ได้เห็ดแล้ว ลาวสั่งไว้อยู่ อันลูกสาวลาวนะว่า ได้เห็ดแล้วอย่าลืม อย่าลืมบอกพี่เด้อ ว่าซั่น แพทเลยว่าบ่ลืมจ้ะ บ่ลืม ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืม เนี่ย เดี๋ยวได้เห็ดแล้ว โทรบอกเพิ่น เกือบแม่นเฒ่าพี่เอ้ย เกือบแม่นบ่ได้กิน ได้กินอยู่ นี่ บ่เฒ่าดอกจ้ะ บ่เฒ่า นี่อันนั้นเอาไว้ให้ทากเพิ่นกินซะ พุ้นน่ะ พี่น้อง งามบ่ งามสุดยอด อุ้ย ดีใจพี่น้อง อุ้ย แนมมานี่มันเต็มเลยแหม มันสุดยอดเด้ แนมมานี่มันเต็มเลย ฝนเพิ่นตกคักซะแล้ว นี่ ฝนตกคักก็เลย เห็ดก็เลยออกเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งเสื้อลาว <laughs> พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ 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 อุ้ย เก็บนำกันเด้อจ้ะ มา มา มาเก็บเห็ดนางรมนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เห็ดนางรม นี่ เป็นช่อเลยเห็นบ่ งามคัก อุ้ย กะต่าน้อย 100 ล้าน 180 ล้านข่อย สุดยอดความหมานเลยบอกแล้ว มาดามปากลาวเนี่ย เอาไว้ถ้าใส่เห็ดเพิ่นว่า <laughs> ว่าเห็นเห็ดขอนแล้วมันก็บ่หลายแล้วก็ย่างไปย่างไปมันก็บ่ทันออกเนาะ หม่องที่เพิ่นออกเพิ่นก็บ่เคย เพิ่นก็บ่ทันออกอะแหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ส่ำนี่ก็ล้นกะต่ามาดามแล้ว ถ้ามาช้ากว่านี้นะ เสร็จ เสร็จอะไรรู้ไหมคะ เสร็จทากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ทากนี่เริ่มเล่นเริ่มกินแล้ว นี่ก็เริ่มเกือบแม่นเฒ่า รุ่นนี้พอดีเฮ็ดแหนมแกงหนึ่งเนาะ นี่ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวมื้อแลงนี่โทรบอกให้เอื้อยเพิ่นมาเอาเลย นี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ป๊าด สุดยอดอีหลี ช่อนี้นี่มันอลังการงานสร้างมาก ช่อเนี้ย อลังการงานสร้างอีหลี สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เห็ดนางรมหน้าฮ้อน ได้เก็บเห็ดก่อนกลับไทยตั๋วนี่มาดาม นี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีจ้ะ อุ้ย ขึ้นฮอดเอ้ยสวยเนาะ นี่ อุ้ย พุ้นน่ะ คุณทากนอนอยู่ทางใต้พุ้นพี่น้อง เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ อุ้ย ทากนอน นอนเฝ้าเลย นอนเฝ้าเลยเหรอจ๊ะ ขอโทษขออภัยเด้อ มันเป็นของคนกินเด้อจ้ะเด้อ หวงบ่ได้นะ อย่ามาหวงกันนะ ห้ามหวงกันนะ เดี๋ยวเพิ่น อุ้ย ทากนอนเฝ้าเป็นสิบๆ โต อีพ่ออีแม่ข่อย พุ้น มีแต่ทาก เพิ่นก็หาหม่องซุ่มซั่นแหล้ว ให้มันออกหลายๆ เดี๋ยวสิเอิ้นเอื้อยสวยมาเก็บนำ นี่ก็หลายแล้วล่ะ นี่มันก็หลายอยู่ แต่ว่าก็อัน ตอนนี้มันก็ค่ำแลงแล้ว บ่ได้เอิ้นแล้วแหละ มันสิออกอีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่า อัน คือบ่เอิ้นเอื้อยจอยมาเก็บนำ <laughs> อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง ล้น ล้นค่ะ ล้น บัดทีนี้สิพาปีนขึ้นไปเอาทางเทิงพุ้นเด้นี่ ปีนบ่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง มาเบิ่งซอยข่อยดู นี่ พุ้นนะ หมู่เจ้าเบิ่ง อันต้นนี้แก่มันเฒ่าละไปนี่ เอาได้คือกัน โอ้ย เฒ่าแล้วตัวนี้ เฒ่า เฒ่า นี่ ส่งเฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่าจนเละ บ่เป็นหยัง เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้ให้ทากเพิ่นกินเนาะ เฒ่า นี่ เอาไว้ให้ทากกินจ้ะ เอาไว้ให้ทากกิน เฮาไปเอาอ่อนๆ เนาะ สุดยอดอีหลีเลย โอ้ย แนมมาแล้วว่าเพ้อเวออยู่ เพีย เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งทางนี้เนี่ย สุดยอด สุดยอดจ้ะ สุดยอดความงามอีหลีจ้ะ พ่อพี่น้องจ้ะ เฮ้ย แนมมาแล้วว่า ข่อยว่า อุ้ย ตายห่าแล้ว มาเบิ่ง อาทิตย์ที่แล้วแพทก็มาเบิ่งเด้ บ่แม่นบ่มาเบิ่ง แพทมาเบิ่ง ย่างมาจอบ เวลาเฮาบ่มาจอบ เพิ่นลักออก เห็นบ่ บ่แม่นว่ามาดามบ่มาจอบเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าปล่อยให้เห็ดเฒ่า บ่แม่นเด้ มาเบิ่งอยู่ แฟนคลับก็บอก อย่าลืมไปจอบเห็ด แพทก็บอกเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าไปเบิ่งอยู่จ้า ยังบ่ออก แต่ว่าอันเพิ่นให้ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งดอก เห็ดเผิ้งอะแพทพันได้เบิ่งดอก เพราะว่าอยู่เดนมาร์กมันจะออกช้ากว่าประเทศอื่นอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งหน้าร้อนก็สิออกอยู่ แต่ว่าออกช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้านี่ล่ะ เห็ดเผิ้งหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ เพีย หม่องนี้งามๆ พี่น้อง อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่เลยเนาะ โอ้ย ดีใจ ขอโทษขออภัยเด้อ เฮ็ดกล้องงึกงักงึกงัก พ่อพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเก็บวางไว้จังซี่ก่อนเนาะ นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าชมความงาม กะต่าน้อย 180 ล้านข่อยล้น ล้นเลยจ้ะ ล้น นี่ พ่อแม่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ ข่อยเก็บเรียงไว้จังซี่ ว่าสิพาปีนขึ้นไปก็บ่ปีนดีกว่า เก็บเอาจังซี่ล่ะ บ่อยากปีน เดี๋ยวมันจะตก โอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่จ้ะ นี่ ปาด พุ้นน่ะ ยังบ่เบิดเด้อ ยังบ่เบิดจ้ะ ยังบ่เบิด เก็บให้เบิดก่อน เบิ่งนำกันเด้อ นี่ เบิ่งมือมาดามเอาเด้อ คันแฟนมานำ คันลูกมานำนี่ ของเขาเก็บให้ได้เดี๋ยวเนาะ นี่ ยุ้มมาเลย ขอโทษขออภัยจ้ะ ปาด พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง ภูมิใจเห็ดในกะต่า ล้นจนล้นค่ะ ล้น ขอบอก นี่ยังไม่หมดนะ นี่ยังไม่หมดนะคะ นี่ ยังบ่เบิดเด้ เก็บ ยังบ่เบิดเด้นี่ ยังบ่เบิดมาดาม ซอยแพทดึงนะพี่น้องจ้ะ ไปดึงเอาทางนั้นเนาะ ได้เบิดบ่ โอ้ย สุดยอดอีหลี พี่น้อง ดีใจนำมาดามบ่ ไม่เสียใจเลย ขอนนั้นเน่า ขอนนั้นเฒ่าก็บ่เสียใจ เพราะว่ามาเจอขอนนี่ มันจังอีหลีแหม นี่ มาเจอขอนนี่มันจัง จังแฮง เกือบแม่นเฒ่าคือกัน แต่ต้นนี้บ่ทันเฒ่านี่ ต้นนี้กำลังงามๆ นี่ หม่องนี้กำลังงามๆ หม่องหั้นอยากทรงอยากเฒ่าแน่หน่อยหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง กินได้คือเก่า สิเอาไปให้เพิ่น มาดาม คันได้ นี่ล่ะ คันได้อีหยังงามๆ สวยๆ ของแซ่บๆ เอาอีกแล้ว คิดฮอดผู้อื่นอีกแล้ว <laughs> คิดฮอดผู้นั้นผู้นี้ได้พี่น้อง เฮ้ย พุ้นนะพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ดูสิคะ โอ้ย สุดยอดนะมาดามบ่ มา บัดนี้นี่ มาเอาฝั่งนี้ได้บัดนี้ ให้เจ้าล้นอยู่ตรงนี้แหละ มีอีก ข้อยก็ใส่ได้อีก ข้อยเอาไปไว้ในรถ ข้อยก็สิมาเก็บอีก คันมีอีกอะ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย สุดยอดความฟินเลย ฟินในรอบแบบ ในรอบเกือบจุดปีเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่ารู้สึกว่าเห็ดนางรมหน้าหนาวปีนี้แพทเก็บแบบบ่ค่อยจุใจปานใด <laughs> บ่จุใจคือกันกับเห็ดลม เห็ดนางรมหน้าฮ้อน ไอ้เห็ดนางรมหน้าฮ้อนมันเก็บจุใจกว่าเด้ สำหรับแพท เหี่ย อ๋อ จะได้ยังเหี่ย เดี๋ยวไป เอาไปใส่กะต่า เดี๋ยวมาเอาอีก เดี๋ยวมาเอาใหม่ เดี๋ยวมาเอาใหม่ นี่สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออกมาหลายๆ เด้อ ออกแล้วออกอีกก็ได้นะจ๊ะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ล้นเป็นล้น นี่แหละเขาเอิ้นว่าล้นเป็นล้น เป็นไดคะ ฟินบ่ มาดามพามาฟินมื้อนี้ พุ้นนะ เอ้ย เอาให้มันเบิดเลยทีเดียว เบิดบ่ หยุม หยุมมา เบิดพี่น้อง มินลิน เหลือเล็กๆ น้อยๆ เอาไว้ ดอกน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่ เอาไว้นี่ละเพื่อให้เอื้อยสวยมาเก็บ ดอกน้อยๆ มื้อหน้าเดี๋ยวให้เอื้อยมาเก็บ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปุ้ย พี่น้องจ๋า ไป ไป ไปหาต่อเด้อพี่น้อง บ่ทันได้พอแค่นี้ เป็นไดคะ สุดยอดบ่ พี่น้อง สุดยอดบ่ <laughs> อุ้ย กะต่าน้อย 180 ล้านมาดาม มันสุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ล้น ปาดติโท บักโม่บักแตง เจอจังๆ เนาะจ้ะเนาะ เจอจังๆ ก็ยังตาค้างเลย ผู้ใดบ่ค้างให้รู้ไป มาดามก็ค้างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตาค้างเหมือนกัน ตาค้างคือกันจ้ะ อุ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดไปเลยค่ะ อี ขึ้นมาอีกหลายๆ เด้อ ข้อยสิมาเก็บ ไปพี่น้องไปหาต่อจ้ะ แต่ว่าก็สิเดี๋ยวสิพาเอาไปไว้ในรถก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อพ้ออีกมันล้น โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิจ้า ดูสิคะ โอ้ย เห็ดลักออกอีหลี นี่ เผลอแป๊บเดียวแหม เนาะ ติโท บักโม่บักแตง นี่ งามๆ เลยจ้ะ งามๆ เลย นี่ งามขนาดเลย งามงาม ก็สวยกะหยังอยู่จ้ะ ก็สวยกะหยัง อันนี้โอ้ยคือเหลือหน่อยแท้เนาะอันนี้ ดอกอ่อนๆเพิ่นก็เอาให้เพิ่นก็เอาไว้ให้ทากเรากินเนาะ อุ้ยดีใจเห็ดออกเปลี่ยนกระตาแล้วจ้ะกระตานั้นล้นเอากระตาใหม่โหพี่น้องเบิ่ง ห้อยทากเล่นพุ่นนะ ทากกินเบิดเลยเนาะ ป๊าดข่อยก็ขับรถผ่านดูอยู่ได้ล่ะ จนว่าเฒ่าทิ่มเบิดแล้ว อีหยังของเจ้านี่ข่อยก็มาเบิ่งอยู่เด้เนี่ยมื้อนั้นคือบ่ออกเผลอแป๊บเดียว โอ้ยตาย จมแล้วพี่น้องเอ้ย จม <laughs> ให้เห็ดเพราะว่ามือแพทย์มาเบิ่งแพทย์บ่เห็นมีวี่แววเลยแพทย์บ่เห็นอีหลี แม้แต่วี่แววก็ยังไม่เห็นเนี่ย อันนี้บ่เฒ่าแต่ว่าเหี่ยวพุ่นน่ะทากสองโตเห็นบ่นั่นน่ะดำๆน่ะทากกินเบิด พุ่นทาก นี่ หม่องนี้มันอยู่ทางใต้มันเลยขาดน้ำพี่น้องฝนบ่ถือเพิ่นเนาะนี่ เหี่ยวซื่อๆบ่เฒ่าจ้ะทรงเหี่ยวๆซื่อๆเนาะนี่ เสียดายเห็ดปีนั้นน่ะนะงามๆเลยแพทมาเก็บ แพทมาเก็บแบบสวยเลยกับ น้องสาวนี่ เอ้ยเจ้าเป็นแนวนี่เนาะมันถือฝนแน่จักหน่อยนะ บ่เป็นหยังเอาได้คือเก่า เอาได้เหมือนเดิม นี่ เอาได้คือเก่า มีอีกบ่คะ มีอีกไหมมีอีกไหม ไปเดี๋ยวพาไปหาเบิ่ง โอ้ยเสียใจเสียดายอีกแล้วเบิ่งที่ละพี่น้อง โอ้ยเน่าเน่า มันเน่าได้นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เน่าบ่หึ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องจ๋ามันช้ำน่ะได้นี่มันไปตาเอาได้อยู่บ่นี่หึ ลองเบิ่งดู เอาได้อยู่มั้ง เบิ่งโอ้ยเละตุ่มเปะพี่น้อง บ่เอาดีกว่า เอาไว้ให้ทากเรากินซะเนาะ มันนอนเพิ่นสิอยู่ข้างในโอ้ยนอนขึ้นแล้วบ่เอาจ้ะบ่เอา นอนขึ้นแล้วไหม เอาให้ทากกินซะเสียดายคักแม่พุ่นน่ะทากตัวน้อยๆเห็นบ่พี่น้องนี่ทากเพิ่นกำลังสิมากินเนี่ย เอาให้เพิ่นกินซะเนาะ โอ้ยออกมาอีกเด้อออกมาอีกเด้อนี่นี่นี่ ออกมาเด้อเดี๋ยวสิมาเก็บ จังได้จังมาลักออก บ่มาเบิ่งแค่ 2-3 มื้อนึงก็เฒ่าทิ่มนี่จ่าคนเงือดหลายเฮ็ดก็ได้เนาะโอ้ยแต่หม้อแกงใหญ่พุ่นเด้อนะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องผลงานของเราเนาะจ้ะเนาะแพะกะสีอัน เฮ็ดใส่ตู้เย็นอันโทรบอกเลยเพิ่นมาเอาไปให้แม่อัน FC ที่เพิ่นมาจากเมืองไทยไปเฮ็ดสู่อีแม่แล้วกินแหน่แพทว่า อันเราก็เลยว่าพี่สิเข้ามาเอาอันวันศุกร์ว่าซั่นโอเคแพทก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ให้พ่อแม่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ เพิ่นภูมิใจและพอใจมากพี่น้องจ๋า มีความสุขที่สุดในโลกเลยจ้ะ ที่ได้เก็บเห็ด อันนี้คือเห็ดนางรม อันหน้าฮ้อนรอบแรกของปีนี้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็คือว่ามันก็ได้เก็บอยู่นิดๆหน่อยๆ อันนี้คือว่ารูปแบบเต็มของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ว้าย สุดยอดบ่ล่ะคะ ล้นกะต่าน้อยร้อยล้านของมาดามเลยจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ถุงไว้ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็สิแบ่งไปให้พี่จอยจักหน่อยหนึ่ง อัน MADAM HED เดี๋ยวให้เอื้อยจอยแกงให้กินก็ได้ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสิได้แบ่งไปให้เอื้อยเพิ่นนะ ไปให้แม่อัน FC นะแม่จ้ะ ให้เพิ่นได้กินนำเนาะ แพทน่ะเดี๋ยวกินทีหลังก็ได้จ้ะ มันสิได้ไปเก็บอีกอยู่ดอก ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ เพิ่นสิเมือเมืองไทยแล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยากให้แม่ลาวได้กินสดๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากไว้ส่ำนี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้ะ ขอบคุณมากจากใจจริงค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม MADAM HED แฟนเพจนำเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากด้วยนะจ๊ะ นี่ก็สิเอาคลิปเก็บเฮิงเก็บเห็ดของเฮาน่ะลงให้เบิ่งนำกันนั่นล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่ง YouTube แล้วก็ไปเบิ่งนำอันนี้เนาะ นี่ดอกไม้มางาม มาอัปเดตคะน้าทะเลของมาดามนำ ต้นใหญ่ๆที่ว่ารอดไม่รอดนะจ๊ะ ตายหมดนี่แพทถอดออกแล้ว มันเหี่ยวมันเฉาไปเลยดูดิ นี่ พี่น้องจ๋า นี่ แต่ว่านี่ภาวนาให้เธอรอดเด้อ นี่เธอก็เหลือหน่อยเต็มที่แล้วนี่ แพทถามพี่จอยของเจ้าเป็นยังไงแน่เอื้อย นี่แฟนคลับแนะนำมาให้เอาอันหินเก็บหอยมาใส่ แพทก็เก็บมาใส่ <laughs> พี่น้องจ๋า อันนี้คือต้นผักชีข้างนอก น่าจะแม่นนะ คือมีต้นเดียวมันมาในดินมั้ง นั่นนะพี่น้อง เราเริ่มตายไปทีละต้นสองต้น เห็นบ่ ไม่รอด เดี๋ยวสิลองเพาะเม็ดเพิ่นเอา นี่เห็นบ่ มันตายเด้อพี่น้อง มันเหี่ยวไปเลยแม่เนี่ย มันเน่าไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย บ่รอดเด้นี่ อย่าว่ารอด เน่า เห็นบ่เนี่ย มันเน่า คนที่ขุดไปคักๆน่ะ เจ้าก็อย่าว่าเพิ่นสิรอดเด้อ เพิ่นบ่รอดเด้อ เสียดายคักเนาะ แต่ไคอยู่ที่เราขึ้นมาเนาะ นี่พี่น้อง นี่ มันต้องเอาเม็ดต้นนี้ไปตลอดอยู่พี่น้อง ขอให้เธอรอดนี่ ขอให้เธอรอดนะ ขอให้เธอรอดเนี่ย ต้นนี้ก็ตายนี่ เหี่ยวตาย มันเหี่ยวตาย พ่อพี่น้องจ๋า ไป อันสิพาเฮ็ดความสะอาดเห็ด เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงไว้ ไปเบิ่งในคลิปหน้าเด้อว่าเห็ดสิงามขนาดใดจ้ะ ไปแล้วจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ